นางชบาชอบกินปลามาก จนคลอดลูกออกมาเป็นปลา กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านสันติ ซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้มีสองตายายที่แต่งงานกันมานานแล้ว แต่ก็ไม่มีลูกสักที สองตายายนั้นทำทุกวิถีทาง แต่ก็ไม่มีลูกเลย สองตายายนั้นมีอาชีพขายปลา แต่ละวันจะไปตกปลามาขาย วันหนึ่ง ขณะที่สองตายายกำลังไปตกปลา ระหว่างที่กำลังตกปลานั้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้อยู่ด้านหน้า สองตายายจึงรีบเดินไปตามเสียง และได้พบเข้ากับเด็กน้อยที่อยู่ในตะกร้ากำลังร้องไห้ ร่องลอยมาตามสายน้ำสองตายายจึงได้นำเด็กคนนี้มาเลี้ยงดู และได้ตั้งชื่อให้ว่านางชบา ด้วยฐานะที่ค่อนข้างยากจน สองตายายจึงได้เลี้ยงนางชบาด้วยปลาเป็นส่วนใหญ่ และนางชบานั้นก็ชอบกินปลามาก พอนางชบาโตขึ้น ก็ได้ช่วยสองตายายตกปลาและนำมาขาย บางวันก็ได้เยอะ บางวันก็ได้น้อย แต่ละวันนางชบานั้นต้องนำปลามาย่างหรือทอดกินพร้อมกับสองตายาย วันหนึ่ง นางชบาได้อยู่ช่วยยายสูขายปลาที่บ้าน และให้ตาโกไปตกปลาคนเดียว ระหว่างที่ตาโกกำลังตกปลานั้น ตาโกก็ได้สะดุดล้มลงไปในน้ำ แต่ตาโกนั้นว่ายน้ำไม่เป็นทำให้ตาโกนั้นจมน้ำตาย พอชาวบ้านไปพบเข้า ตาโกนั้นเสียชีวิตแล้ว ชาวบ้านจึงได้นำร่างของตาโกไปทำพิธีกรรมและเผาที่วัดหลังหมู่บ้านทำให้เหลือแค่ยายสูบกับนางชบาที่อยู่ด้วยกันแค่สองคน หลังจากที่ตาโกตาย ก็เหลือแค่ยายสูกับนางชบา ยายสูนั้นเสียใจมาก ได้แต่กอดนางชบาร้องไห้ และพูดว่าอยากให้ตาโกฟื้นขึ้นมา นางชบาทำอะไรไม่ได้ นอกจากปลอบใจยายสูไปวันๆ ถึงแม้ทั้งสองนั้นจะอยู่กันแค่สองคน แต่ก็ยังทำอาชีพตกปลามาขายเหมือนเดิม ถึงแม้ชาวบ้านจะบอกให้เริ่ม แต่ทั้งสองนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรกิน จึงยอมที่จะทำเหมือนเดิม ในคืนหนึ่ง ที่พระจันทร์เต็มดวงสวยงาม ยายสูไม่มีอะไรกิน จึงชวนนางชบาไปหาปูหาปลาตามทุ่งนา ทั้งสองคนเห็นปูตัวใหญ่ ทั้งยิ้มและดีใจ แต่จู่ๆยายสูมองไปในป่าที่อยู่ข้างๆนาข้าว ก็เห็นว่ามีดวงตาสีแดง สองดวงกำลังมองมา ที่ทั้งสองคนอยู่ และเข้าใกล้มาเรื่อยๆ ยายสูนั้นเริ่มเอะใจ จึงส่องตะเกียงเข้าไป และภาพที่เห็น คือตาโกในร่างที่ผอมโทรมเห็นถึงกระดูกกำลังกินปูในนาข้าว ทันใดนั้น ตาโกเห็นแสงตะเกียง จึงได้หันมามองนางชบากับยายสูด้วยสีหน้าที่น่ากลัว นางชบากับยายสูกลัวมาก จึงวิ่งหนีสุดชีวิตเข้ามาในบ้านทำให้ตาโกนั้นวิ่งตามมาไม่ทัน ทั้งสองจึงได้แต่กอดกันทั้งคืน ไม่หลับไม่นอน เพราะกลัวว่าผีตาโกจะตามมา ในระหว่างนั้นมีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อไอจอม ไอจอมได้ออกจากบ้านไปหาปูปลาในนา เหมือนกับสองยายหลาน แต่คนละที ระหว่างที่ไอจอมกำลังหาปูอย่างสนุก จู่ๆก็ได้ยินเสียงหัวเราะแปลกๆใกล้ๆเขา เขาจึงส่องตะเกียงไปข้างๆ ก็พบว่าเป็นตาโกที่ยืนอยู่ข้างๆของเขา ไอจอมนั้นกลัวมากทำให้เท้าแข็งอ้าขาไม่ออก วิ่งไม่ได้จึงถูกผีตาโกจับกินไป พอรุ่งเช้าไม่เห็นไอจอมกลับบ้าน จึงได้ไปตามหาพอมาพบเข้าก็เหลือแต่ซากศพแล้ว หลังจากนั้นสองผีไอจอมกับตาโกก็ได้มาหลอกมาหลอนชาวบ้านในทุกคืน และจับไก่ของชาวบ้านมากิน ในช่วงนั้นชาวบ้านทุกคนกลัวมาก จึงได้ไปขอไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อหรือหมอผีอาคมให้ช่วย แต่ก็ทำอะไรสองผีนั้นไม่ได้ ชาวบ้านจึงได้อพยพหนีไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง ที่อยู่ไกลจากหมู่บ้านนี้ ซึ่งในเวลานั้นนางชบากับยายสูก็ได้เดินทางไปพร้อมกับชาวบ้าน หลังจากที่ทั้งสองหนีมาอยู่ในหมู่บ้านใหม่ พร้อมกับชาวบ้าน แต่ทั้งสองก็ไม่ละทิ้งอาชีพของตัวเอง และยังคงตกปลามาขายเหมือนเดิม ผ่านไปหลายสิบปี นางชบาก็ได้เติบโตเป็นหญิงสาวที่สวยงาม ส่วนยายสูนั้นก็ได้จากนางชบาไปแล้วด้วยวัยแก่ชรา แต่ยายสูนั้นก็ไม่ได้เป็นผีแต่อย่างใด ถึงแม้นางชบาจะอาศัยอยู่คนเดียว แต่นางชบานั้นจะกินปลาเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้มีชายหนุ่มรูปหล่อคนหนึ่ง ชื่อนนท์ทำอาชีพเป็นชาวประมง ล่าปลามาขายในเมือง วันหนึ่ง ขณะที่นนท์มาเดินเล่นในหมู่บ้าน ก็พบเข้ากับนางชบาที่สง่างาม นนท์จึงตกหลุมรักนาง และได้มาจีบนางชบา ถึงแม้เริ่มแรก นางชบาจะไม่ค่อยชอบนนท์เพราะคิดว่านนท์คงไม่ค่อยมีเวลาให้ เพราะออกไปหาปลาทีไรไปเป็นเดือนเลย แต่ด้วยความที่นางชบาอยู่คนเดียว จึงไม่มีทางเลือก เพราะชายอื่นหน้าตาไม่ดีเท่านนท์และทั้งสองนั้นก็ได้คบหากันมาอยู่ด้วยกัน ช่วยกันทำมาหากิน พอทั้งสองนั้นแต่งงานกันมาได้หลายเดือน นางชบาก็ได้ตั้งท้อง ระหว่างที่นางชบาตั้งท้องอยู่นั้น นางชบาก็ได้กินปลาที่นนหามาขายที่บ้าน และตักแห้งไว้เป็นอาหารบ่อยๆ พอผ่านไปหลายเดือนท้องนางชบาก็ได้โตขึ้น และระหว่างนั้นนนได้ฝันบ่อยๆว่า เวลานนไปหาปลา จะเจอกับเด็กน้อยคนหนึ่งที่ร่างกายเป็นปลาและหัวเป็นคน จะมาอาศัยอยู่ด้วย นนนั้นเริ่มกังวลใจ จึงได้ไปขอให้พ่อหมอผีในหมู่บ้านดู หมอผีนั้นได้บอกกับนนว่า ถ้าไม่อยากรับสิ่งนี้เข้ามา ต้องให้นางชบานั้นเลิกกินปลา นนจึงได้มาเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางชบาฟัง และห้ามนางชบากินปลา แต่นางชบาก็ไม่เชื่อและไม่ฟังนน ในระหว่างที่นนออกไปหาปลาและให้นางชบาอยู่บ้านคนเดียว นางชบาจะชอบขโมยปลาที่ตักแห้งนั้นมากิน พอนนกลับมาถึงบ้านก็ได้เห็นปลาที่น้อยลง เลยถามนางชบา แต่นางชบานั้นตอบว่า ปลามันเน่าจึงเอาไปทิ้ง ด้วยความที่นนไม่รู้เลย ไม่เอะใจ แต่ในขณะเดียวกัน นนก็ยังฝันเห็นเด็กน้อยคนนั้นบ่อยๆทำให้นนนั้นกังวลใจมาก ไม่มีกำลังใจทำมาหากินเลย พอผ่านไปหลายเดือน นางชบาใกล้ถึงเวลาคลอดแล้ว แต่นางชบานั้นก็ยังแอบกินปลาบ่อยๆ ในคืนหนึ่ง นางชบารู้สึกปวดท้อง นนจึงได้ไปตามหมอตำแยมาช่วยดู พอหมอตำแยมาถึง ก็ได้ช่วยทำคลอดให้กับนางชบา พอเวลาผ่านไป นนได้ยินเสียงเด็กร้องในเตียงออกมา นนนั้นดีใจมาก แต่กลับกัน หมอตำแยกลับร้องเสียงดังกว่าเด็ก แล้ววิ่งหนีกลับบ้านไปทำให้นนนั้นงงมาก จึงได้เข้าไปดูในเตียง และสิ่งที่นนเห็นก็คือเด็กทารกที่มีร่างกายเป็นปลา มีเกล็ดปลาเต็มตัว จนทำให้นนนั้นตกใจและกลัวมาก นนจึงได้สลบไป พอนนรู้สึกตัวขึ้นมา ก็เห็นนางชบาที่กำลังอาบน้ำให้ลูก ถึงแม้จะเหมือนปลา แต่นางชบาก็รักมาก เพราะเป็นแม่ นนจึงได้วิ่งไปที่วัด ไปหาหลวงตา และเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง หลวงตาจึงได้นึกดูวันเวลา และได้ตอบนนไปว่า นางชบานั้นมีกรรมเยอะเกินไป เนื่องจากตั้งแต่นางชบาเกิดมา ก็ได้ฆ่าปลาตกปลาไปเป็นจำนวนมากทำให้เหล่าปลานั้นกำพร้าฆ่าพ่อเหลือแม่ฆ่าแม่เหลือพ่อฆ่าพ่อแม่เหลือลูก ร่วมกับกรรมของนนท์ที่เป็นชาวประมงอีกด้วย จึงทำให้เหล่าปลานั้นโกรธมาก และได้ส่งปลาตัวนั้นมาเกิดเป็นลูกของทั้งสอง หลังจากที่นนท์รู้ความจริงและรู้สึกผิดมาก วันหนึ่ง นนท์ได้คิดและบอกนางชบาว่า นนท์นั้นจะออกไปหาปลาหลายวัน นางชบาจะต้องอยู่คนเดียว และนนท์นั้นก็ได้เดินทางไป แต่ความจริงแล้วนนท์ไม่ได้ออกไปหาปลา แต่นนท์นั้นหนีเข้าไปที่วัดไกลไปอีกหมู่บ้าน และได้บวชเป็นพระเพื่อจะชดใช้กรรมของตัวเอง และทิ้งนางชบากับลูกไว้ที่บ้าน ตัดมาที่นางชบากับลูก ทั้งสองนั้นได้แต่รอนนท์ไปวันๆ ผ่านไปหลายเดือนนะ ก็ยังไม่กลับมาสักที นางชบานั้นเริ่มเป็นห่วง จึงได้ขอให้ชาวบ้านนั้นช่วยตามหา แต่ด้วยความน่าเกลียดน่ากลัวของนางชบา ชาวบ้านจึงไม่มีใครอยากช่วยเลย ยิ่งผ่านไปนานเข้า อาหารของนางชบาเริ่มหมด เริ่มไม่มีอะไรกิน วันหนึ่งนางชบาไม่มีอะไรกิน รู้สึกหิวมาก แต่ชาวบ้านก็ไม่ใครช่วยเลย นางตื่นขึ้นมาจากเตียงด้วยร่างกายที่อ่อนเพลีย นางชบานั้นตาลายจึงเห็นว่าลูกตัวเองนั้นเป็นปลา และได้จับมาย่างกิน พออิ่มท้อง ร่างกายเริ่มปกติ และตามหาลูก แต่ก็ไม่เจอลูกเลย พอเหลือบตามองก็เห็นแต่กองกระดูก นางชบานั้นร้องไห้หนักมาก จนทำให้ล้มป่วยไป ถึงแม้นางชบาจะล้มป่วย แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยดูแลเลย นางชบานั้นเสียใจมาก นางชบาจึงคิด และได้ผูกคอตายในบ้านก่อนสิ้นชีวิต นางชบาก็ได้เรียกชื่อของนนท์ดัง ๆ ออกมา ดังมากจนฝูงนกตกใจ บินหนีไปทุกทิศทาง พอชาวบ้านมาเห็นเข้า ร่างของนางชบาก็ได้เน่าเสียหมด ชาวบ้านจึงได้เผาบ้านของนางชบาไปพร้อมกับซากศพของนางชบา ในค่ำคืนหนึ่งอันเงียบสงบ เสียงหมาหอนทั่วหมู่บ้านป้าป้าแก่ๆ หลายคนได้มารวมตัวกันในบ้านของยายศรีและเม้ามอยคุยกัน จู่ๆยายศรีก็ได้เอ่ยถึงชื่อของนางชบา และทุกคนก็ได้นินทานางชบากันว่า คงเป็นเพราะกรรมและลูกนางชบา ถึงเป็นปลาเกิดมาเหมือนไม่เคยกินปลากินเยอะจนบาป และก็หัวเราะกันสนุกสนาน จู่ๆก็มีเสียงแปลกๆ พูดหลังบ้านมาว่าป้าป้ากำลังพูดถึงใครเหรอจ๊ะ ใช่ชบาหรือเปล่า ตามด้วยเสียงหัวเราะที่สยองสยองตามหลังมา ทำให้ทุกคนในบ้านกลัวมาก ไม่กล้ากลับบ้านและนอนบ้านของยายศรีทั้งคืน หลังจากคืนนั้นมา นางชบาก็ได้เป็นผีคอยมาสืบดูว่า ผู้ใดนินทานางชบาจะมาหลอกมาหลอนผู้นั้น กรรมของนางชบานั้นเยอะมากจึงได้ตายไปเป็นผีเปรต ในคืนหนึ่ง ยายศรีกำลังหลับอยู่ ก็ได้ยินเสียงเรียกเบาๆว่ายายจ๋า ยายจ๋า เห็นไอ้นนท์ไหม พอยายศรีได้ยิน ถึงกับขนลุกทั้งตัว ยายศรีนั้นจึงได้บ่นไปว่าเอ็นผัวเองไปบวชที่วัดในหมู่บ้านศาลาไกลออกไปทางเหนือโน่น อย่าได้มายุ่งกับชาวบ้านเลย หลังจากคืนนั้น ผีนางชบาก็ไม่มาหลอกชาวบ้านอีกเลย เพราะนางชบาได้เดินทางไปทางเหนือ เพื่อตามหานนท์ที่หนีไป ตัดมาที่นนท์ในค่ำคืนหนึ่ง นนท์นอนตื่นขึ้นมาในเวลาตีสามรู้สึกปวดฉี่ จึงได้เดินออกมาฉี่ในป่าข้างวัด เพราะสมัยก่อนยังไม่มีห้องน้ำ ระหว่างที่กำลังยืนฉี่นั้น นนท์ได้ยินเสียงร้องไห้ เบาๆ ในป่ามันนนท์เริ่มกลัวและรีบเดินเข้าบ้าน แต่ก็มีเสียงเรียกออกมาว่า พี่นนท์จ๋าพอนนท์ได้ยินเรียกชื่อตัวเองจึงหันมาดูกลับพบว่ามีหญิงสาวตาสีแดง ที่สูงกว่าต้นไม้กำลังมองมาที่นนท์นนท์กลัวมาก จึงได้วิ่งหนีเข้าไปในวัด แล้วก็ไม่หลับทั้งคืน พอใกล้เช้า นนท์อ่อนเพลียมากจึงได้เผลอหลับไป และฝันเห็นว่านางชบามาหา และบอกว่าทำไมพี่ถึงกลัวหนูจัง พี่หนีมาตั้งนาน หนูแค่จะมาตามหาพี่ นนท์รู้สึกตัวขึ้นมาด้วยความกลัว เพราะความจริงแล้ว นนท์ได้รู้ข่าวทุกอย่างของนางชบาแล้ว นนท์จึงได้มาปรึกษากับหลวงตามณี หลวงตามณีจึงได้ทำพิธีปิดบังซ่อนจิตของนนท์เพื่อให้นางชบาหาไม่เจอ ทั้งสองนั้นก็ได้ช่วยกันไล่สวดมนต์เพื่อจะนำวิญญาณของนางชบาไปผูกไปเกิด คืนหนึ่ง นางชบาก็ได้มาเข้าฝันของนนท์ว่าทำไมนนท์นั้นต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้นางไปเกิด และลงท้ายด้วยคำว่า ถ้าหนูไป พี่ต้องไปกับหนูด้วย หลังจากนั้นมา นนท์ก็เริ่มป่วยทำให้หลวงตามณีต้องมา ดูแลทำพิธี ขณะที่หลวงตากำลังสวดมนต์และได้กล่าวว่า ผีก็อยู่ส่วนผี คนก็อยู่ส่วนคน อย่ามาจองกรรมกันเลย ขณะนั้นยังพูดไม่จบประโยค ลมมาแรงมาก ก็ได้ทำให้วัดพัง ท่อนไม้หล่นมาทับร่างของนนท์จนนนท์นั้นเสียชีวิตตามนางชบาไป หลังจากที่นนท์เสีย หลวงตาจึงนำร่างของนนท์มาทำพิธีและเผา หลวงตา ก็ได้อวยพรไปให้ทั้งสองว่า จงรักกันให้มากสร้างกรรมให้น้อยอย่าทอดทิ้งกัน หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ไปอยู่ด้วยกันอีกภพหนึ่งอย่างมีความสุข ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ